การนำเสนอ นวัตกรรมหรือวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในสถานการณ์โควิด -19 การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ผู้นำเสนอ นางสาวศศิกานต์ ศรศรี ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนทับโพพัฒนวิทย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ชื่อผลงานนวัตกรรม การพัฒนาทักษะการอ่านออกเสียงของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในรูปแบบการสอนออนไลน์ โรงเรียนทับโพพัฒนวิทย์ ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องและขยายวงกว้าง ทำให้นักเรียนไม่สามารถมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนได้ โรงเรียนแต่ละแห่งจึงต้องมีการจัดรูปแบบการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษาและผู้เรียน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียน ครู และบุคลากรเป็นสำคัญ ภายใต้นโยบายที่ว่า โรงเรียนอาจหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ การจัดการเรียนการสอนของครูต้องปรับรูปแบบให้มีความเหมาะสม และเกิดประโยชน์กับผู้เรียน และสามารถเกิดทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 รวมถึงมีการปรับเทคนิคการจัดการเรียนการสอน ที่มีการนำนวัตกรรมออนไลน์มาใช้ ในการจัดการเรียนการสอนมากขึ้น โดยครูดำเนินการถ่ายทำคลิปวิดีโอการสอน ที่เพิ่มเติมกิจกรรมการเรียนรู้ที่สร้างสรรค์ เพื่อให้ผู้เรียนไม่เกิดความเบื่อหน่าย จากการเรียนรู้ผ่านหน้าจอ รวมถึงครูต้องสร้างสรรค์กิจกรรมการเรียนรู้ พร้อมเพิ่มรูปแบบของการสอน เพื่อคอยเพิ่มเติมระหว่างการสอน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน ไปกับการเรียนผ่านหน้าจอ การอ่านและการเขียนภาษาไทย เป็นทักษะที่สำคัญ และจำเป็นต่อการเรียนรู้ ตลอดจนการดำเนินชีวิตประจำวันของคนไทยทุกคน กล่าวคือ คนที่มีทักษะในด้านการอ่านและการเขียน อยู่ในเกณฑ์ดี ก็จะสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ในสาขาวิชาต่างๆได้ดี และสามารถสื่อสารทำความเข้าใจกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผล ซึ่งนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จะพบปัญหาในการอ่านออกเสียงและอ่านในใจ และปัญหาที่พบมากที่สุดคือ การอ่านออกเสียงผิดเพี้ยน การอ่านข้ามคำ การสะกดคำไม่ถูกต้อง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้นักเรียนมีความจำเป็นต้องเรียนอยู่ที่บ้าน ผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ และเครื่องมือสื่อสารต่างๆด้วยตนเอง ทำให้นักเรียนส่วนมากไม่ได้ฝึกฝนการอ่าน จึงส่งผลให้นักเรียนขาดทักษะทางด้านการอ่านออกเสียงมากขึ้นกว่าปกติ ดังนั้น ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้ข้าพเจ้าได้จัดทำสื่อนวัตกรรมเพื่อจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ ที่จะสามารถส่งเสริมและพัฒนาทักษะการอ่านของผู้เรียน ให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนทักษะการอ่านได้ ในขณะที่มีความจำเป็นต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน วัตถุประสงค์ในการดำเนินงาน 1. เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนการอ่านออกเสียง คำศัพท์ และเนื้อหาในบทเรียนได้ถูกต้อง 2. เพื่อให้ผู้เรียนมีพัฒนาการทักษะการอ่านออกเสียง การอ่านในใจ และการอ่านสะกดคำที่ดีขึ้น เป้าหมาย เชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนทับโพพัฒนวิทย์ จำนวน 27 คน สามารถอ่านออกเสียงได้ดีขึ้น80%เชิงคุณภาพ นักเรียนมีพัฒนาการทักษะการอ่านอยู่ในระดับดีมาก ขั้นตอนการดำเนินการ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ วางแผนการจัดการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ศึกษารูปแบบนวัตกรรมที่เหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด จัดทำสื่อนวัตกรรมประกอบการเรียนการสอน โดยใช้โปรแกรม PowerPoint วางแผนและจัดทำเอกสารประกอบการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มอบหมายงานผ่านแอปพลิเคชัน LINE และ Google Classroom นัดหมายนักเรียนเพื่อเรียนออนไลน์ ด้วยระบบ Zoom และ Google Meet สอนออนไลน์ด้วยสื่อนวัตกรรมเพื่อพัฒนาทักษะการอ่านของนักเรียน ด้วยระบบ Zoom และ Google Meet อัปโหลด PowerPoint ลง Google Classroom เพื่อให้นักเรียนที่ไม่สามารถเข้าห้องเรียนออนไลน์ ด้วยระบบ Zoom หรือ Google Meet สามารถรับชมย้อนหลังได้ตลอดเวลา โดยยึดหลักทฤษฎีการเรียนรู้ของธอร์นไดค์ กฎแห่งการฝึก การเรียนรู้เกิดจากการฝึกหัดหรือกระทำบ่อยๆ ด้วยความเข้าใจ จะทำให้การเรียนรู้นั้นคงทน กฎแห่งความพร้อม การเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้ดี ถ้าผู้เรียนมีความพร้อม ทั้งทางร่างกายและจิตใจ กฎแห่งผลที่พึงพอใจ เมื่อบุคคลได้รับผลที่พึงพอใจ ย่อมอยากจะเรียนรู้ต่อไป ถ้าได้รับผลที่ไม่พึงพอใจ จะไม่อยากเรียนรู้ เกิดเป็นสื่อนวัตกรรมการสอนภาษาไทย เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะการอ่านออกเสียงของนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในรูปแบบการสอนออนไลน์ โรงเรียนทับโพพัฒนวิทย์ ที่ส่งเสริมทักษะการอ่านของนักเรียน และส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการทางด้านการอ่านที่ดีขึ้น นักเรียนสามารถเรียนรู้และฝึกฝนได้ตามความพร้อมของนักเรียน ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนทับโพพัฒนวิทย์ จำนวน 27 คน อ่านออกเสียงคำศัพท์ และเนื้อหาในบทเรียนได้ถูกต้อง 80%นักเรียนมีพัฒนาการทักษะการอ่านในใจ การอ่านออกเสียง และการอ่านสะกดคำที่ดีขึ้น อยู่ในระดับดีมาก ผลที่เกิดกับสถานศึกษา โรงเรียนเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่ดีขึ้น โรงเรียนเป็นที่ยอมรับของชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาคุณภาพนักเรียนมากยิ่งขึ้น ผลที่เกิดกับชุมชน เสริมสร้างความสามัคคี ความร่วมมือในหมู่คณะครู ผู้บริหาร และผู้ปกครองนักเรียน ประโยชน์ที่ได้รับ คุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ด้านผู้เรียน มีคุณภาพสูงขึ้น ปัจจัยความสำเร็จ ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารโรงเรียน มีการกำกับนิเทศติดตาม การจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน พร้อมให้คำแนะนำ เพื่อการพัฒนาปรับปรุง รูปแบบการจัดการเรียนการสอน ด้านครูผู้สอน ครูผู้สอน มีการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างสูงสุด ภายใต้สถานการณ์โรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้านนักเรียน ครูผู้สอนมีการสอบถามปัญหากับนักเรียนรายบุคคล เพื่อแก้ไขปัญหาการเรียน การส่งงานของนักเรียนได้อย่างรวดเร็ว มีการปรับใช้แอปพลิเคชัน Google Classroom เพื่อให้เกิดความสะดวกต่อการเรียนย้อนหลัง การส่งงาน การติดตามการส่งงานของนักเรียน บทเรียนที่ได้รับ 1. การดำเนินงานที่เป็นระบบจะส่งผลดีต่อการพัฒนาคุณภาพนักเรียนที่ยั่งยืน 2. การดำเนินกิจกรรมต้องอาศัยปัจจัยหลายประการที่สำคัญคือ ปัจจัยด้านบุคลากรในโรงเรียน 3. การดำเนินกิจกรรมที่บรรลุผลสำเร็จต้องอาศัยความร่วมมือของบุคลากรทุกฝ่าย 4. ผู้ปกครองนับเป็นเครือข่ายพัฒนาที่สำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพนักเรียน การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ นำเสนอเผยแพร่สื่อนวัตกรรมการสอนแก่นักเรียน และครูในโรงเรียนทับโพพัฒนวิทย์ ประชาสัมพันธ์ในรูปแบบการเยี่ยมบ้านออนไลน์ให้ผู้ปกครองทราบ